มองป๊าป๊าเหรอ ของขวัญ ว่าไงคะคนเก่ง อ้อแอ้อ้อแอ้เหรอคะ สาวน้อย มอง ป๊าป๊าไง เนาะนี่คุย มองตลอดเลยเนี่ย
แล้วสบตาใช่ไหม
ใช่ เนี่ย
นั่น
นะ
ดึงยูนิคอร์นได้แล้วยูนิคอร์น
เอายูนิคอร์นมาอยู่ใกล้ๆเหรอคะ เนี่ยมอง ป๊าป๊าเหรอ เหรอคะ ของขวัญ ให้ยังไงคะ อ้อแอ้อ้อแอ้เหรอ เหรอคะ คุย คุย คุยกับป๊าป๊าหน่อยนะ ของขวัญ ถืออะไรอะเรา ถืออะไรคะ
เต็มสองมือเลย
ของขวัญ มันเก่ง ป๊าป๊านะนี่ ม้าอยู่นี่ไง เป็นยังไงคะ
หนูชื่อของขวัญ หนูชื่อน้องของขวัญ จำได้ไหม นี่คือหมาม่านะ หมาม่าชิงชิงต้องโดนฟัดเนาะมีเด็กร้องอย่างนี้ต้องทำยังไง <laughs> นอนนานแล้วเมื่อยเนาะเมื่อยแล้วอยากให้ โวยวายเป็นแล้วอ่ะโวยวายเหรอ เนาะนี่อะไรเนี่ยหมาม่าสอนแล้วใช่ป่ะจมูกปากตา คิ้วหน้าผาก แก้ม แก้มคาง คางแก้ม แก้มปากจมูกตา คิ้ว คิ้วหน้าผาก อะไร อะไรอะไร อาปากอาปากตา คิ้ว คิ้วอะแก้ม แก้ม คาง หน้าผาก หน้าผาก นี่คืออะไรชู เอาใหม่อะชู ฮัชู อุจูจมูก วู ปากปากปากสวยสวยอาคางสวยสวยอาคางอาคางค่ะไหนคอ อาคอของลูกเหรอลูกอาคอสวยสวยของลูกอันไหนแก้ม อาแก้มอาแก้มตึงตึงอาตึงตึงตึง อ๋อเหรอลูกสนุกไหมล่ะ คุยกันสนุกมีเด็กไม่ยอมนอนใช่ไหมคะก็เล่นกันนะไม่นอนก็เล่นกันก็ได้ หรอนี่ใส่ชุดอะไรรู้ไหมลูกใส่ชุดหนู ป๊าป๊าเกิดปีชวดเป็นหนูไงลูกหนูชอบหรอหนูชอบให้ลูบผมใช่ไหม มาม่ารู้เลยว่าหนูชอบให้ลูบผมว่าหนูจะมีความสุข เหมือนมาม่าเลยคุณทวดประดิษฐ์นะ ให้มาม่ากินนมก็ลูบผมแบบนี้แหละ ลูบผมให้ลูกนะชอบไหมจ๊ะ ชอบจ้า มานะ มาม่าชิงชิงลูก มาม่า นี่ใช่ อันนั้นป้าป้า ป้าป้าทีลูก ป้าป้าทีมาม่าชิงชิง ป้าป้าที เดี๋ยวหนูก็จำได้นะลูก จำกลิ่นได้ใช่ไหมจำเสียงได้ใช่ไหม มาม่าลูบท้องทุกวันเลยคุยกับหนูทุกวันเลย